ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม คนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็ม คนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูพ่อน้องจรวดทำหัวลากนะครับ หัวลากเทรลเลอร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดตัดเจียๆนะครับ นี่ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม หาอะไรพ่อน้องจรวด ฮะ ถูกมูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวลากนะครับ เดี๋ยวน่าจะได้ลากคันนี้นะครับ น่าจะได้ลากคันนี้ไปส่งนะครับ วันนี้
นะอยู่หรือเปล่า
เทสเหรอ เมื่อวานเมื่อวานไปลองหรือยังพ่อน้องจรวด ลองหน้าบ้าน สวัสดีคนดูยี่สิบสองคนครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เอาเป็นไลฟ์สดเอาดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวพามาดูก่อนของพ่อน้องจรวดนะครับ ยังไม่ได้ทำสีเลยนะ นี่ครับ เสร็จไปแล้ว เฉพาะช่วงล่างนะครับ น่าจะอยู่ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางสปปลาวจักมาลาวหรือบ่ลาวเนาะนี่สบายดีมากับสบายดีกลับเนาะ จักแม่นลาวบ่ เมื่อไรของพี่จะเสร็จนี่ครับ นอนเองแมงอยู่นี่นะครับ ก็ ไอ้จริงๆอ่ะรถมันพร้อมจะเสร็จอยู่ แต่ว่าตัวผมคือมันไม่มีเงินนะครับ ยังไม่มีเงินทำสีนะครับ <laughs> ลาวครับครับผม อ๋อ ก็ตัวนี้ไม่ซีเรียสครับผมรอมีเงินก่อนค่อยมา ทำสีนะครับ ตัวข้างตัวใดก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวทำสีลวดลายหน่อยๆนะครับ เก็บเก็บงาน นี่ก็ของพ่อน้องจรวดนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ก่อนเหมือนกันนะครับ ก็ต้องทำให้ ลูกค้าก่อนนะครับ จอดมาโอ้หลายวันเหมือนกันนะครับคันนี้ เนื่องจากว่าตัวเทรลเลอร์นี่ขาย ขายออกนะครับ อยากได้เบรกหลังนะครับ แต่ว่าไม่อยาก ไม่อยากรื้อนะครับ ก็เลยขายตัวนั้นไปนะครับ ก็ยังเสียดายอยู่นะครับสำหรับตัวเทรลเลอร์พ่อน้องจรวดเนาะ ราคาสามหมื่นห้านี้รถยังสดๆอยู่นะครับ มาทำใหม่ก็สามหมื่นห้ายังไงยังไงก็ไม่จบนะครับ ต่อให้ทำเองด้วยหาอะไรเองด้วยยังไงก็ไม่จบนะครับ ราคาสามหมื่นห้านี่ต้องมีมาเพิ่มนะครับ อยากเห็นตัวแรงโรงงานแล้วครับ แรงทุกคันครับ <laughs> เดี๋ยวจะลากคันนี้นะครับ เอาไปส่งนะครับ ตัวนี้เจ้าของ เอามาทำแค่ช่วงล่างนะครับ เป็นเทรลเลอร์โบราณนะครับ นี่เลย ทำซุ้มไว้ แต่ว่ากันฝุ่นยังไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าใส่กันฝุ่นไปนะน่าจะแจ่มอยู่ สวัสดีคนดู ยี่สิบสาม คนครับ ไม่รู้ว่าภาพจะสะดุดหรือเปล่านะครับ ผมคอมเมนต์มาหน่อยว่าภาพมันชัดหรือเปล่า สะดุดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ บรรยากาศก็ครึ้มๆครับ โอ้ ไก่ขึ้นมาเจิมให้แล้วนะ ไก่บอกดำดีเกินไป <laughs> ชัดครับครับผม สะดุดอยู่ครับ ดีครับ โอเค ถ้าว่ามีชัดบ้างสะดุดบ้างก็ น่าจะเป็นกับ เน็ตของแต่ละคนด้วย แล้วก็เน็ตของผมด้วยนะครับ เหลือยิงสีนะครับผมพ่อน้องจรวดก็ ทำสีขอลากสีขาเบรกเบาะอะไรก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่เกะเก็บของนะพ่อน้องจรวดทำ เกะรอบข้างนะครับ ส่งทำเท่าไหร่นะครับส่งคือส่งอะไรมาครับผมส่งของมาให้ทำหรือว่า ให้ทำแล้วส่งไปให้อย่างนี้ครับ สั่งทำอ๋อสั่งทำ สั่งทำก็ สี่หมื่นห้านะครับไม่มีเบรกหลังห้าหมื่นก็มีเบรกหลังแบบพ่อน้องจรวดนะครับ เสร็จพร้อมขับใส่แม็กให้ทุกคันนะครับ นี่นะ แตกต่างกันอยู่ห้าพันบาทนะครับว่าจะเอาเบรกหลังหรือไม่เอาเบรกหลังนะครับ พาไปดูร้อยแปดสิบหน่อยโอ้ร้อยแปดสิบซ่อนเอาไว้ครับ ร้อยแปดสิบซ่อนเอาไว้ไกลเลย ทำหน่อยครับ ทำไมเขาไม่ใช้ใช้โครงสยามเป็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ไม่ ยังไงล่ะบางคนเขาก็ใช้นะครับแต่ว่า แถวบ้านเขาจะชอบบิ๊กจิ๋วกันมากกว่านะครับ มันจะเป็นตามพื้นที่ตามเขตนะครับบางบางบาง บางที่บางเขตก็ใช้กระทิงแดงอย่างเงี้ยก็ใช้กันทั้ง ทั้งอำเภอทั้งหมู่บ้านนะครับ ไปสยามก็จะไปสยามทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนถ้าผมก็เป็นบิ๊กจิ๋วเนาะก็ดีเหมือนกันหมดครับอยู่อยู่กับคนใช้งานนะครับ ดีเหมือนกันหมดนะครับ ซ่อนไว้ในอู <laughs> ซ่อนไว้ซ่อนไว้ในอูนะครับซ่อนไว้ในโกดังนะครับ เดี๋ยวพามาดูพ่อน้องจรวดทำตัวลากนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าใครจะทำก็สั่งไว้ได้นะครับ แบบว่าเอารถมาทำแล้วก็อยากอยากได้เพิ่มนะครับ เพิ่มเอ่อหัวลากนะครับ ก็สั่งไว้ได้นะครับ สวัสดีครับผมเสร็จแล้วพอน้องจรวดลองเบรกให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงที่อยู่จังหวัดไหนเนาะครับ อยู่ศรีสะเกษครับผม อำเภอกุขันนะครับ ตอนไปส่งถ่ายคลิปให้ดูหน่อยนะครับที่ถ่ายถ่ายอยู่แล้วครับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงเร็วนะครับ ถ่ายเสร็จก็ต้องไปตัดด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็อาจจะพรุ่งนี้นะครับ ถ้าได้ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ลงนะครับเทเลอร์ยาวกี่เมตรตั้งแต่คอล่างของพ่อน้องจรวดก็ อันนี้ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไม่เคยวัดเลยนะสำหรับตัวผมนะครับ ก็มันมีแต่ช่างเขาวัดตัดนะครับ ผมไม่ได้ยังไงล่ะตัดให้เชื่อมตรงไหนก็เชื่อมตรงนั้นนะครับ เราไม่ได้ไปวัดเนาะช่วงนี้รายละเอียดอยู่ที่ช่างวัดให้นะครับ แล้วก็เอ่อคอลากของแต่เออคอแฮนด์ของแต่ละคันจะไม่เท่ากันนะครับ เราไม่สามารถที่จะใส่เท่ากันได้นะครับ คือแฮนด์ของแต่ละคันนะมันจะมีช่วงสั้นช่วงยาวนะครับ แตกต่างกันนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาเหมือนกันได้นะครับ ก็ต้องอยู่ที่ช่างนะครับเขาทำมาหลายคันนะครับ เขาก็จะรู้ว่าคันไหนต้องใช้ยาวสั้นประมาณไหนนะครับ ขนาดลิงลมเนี่ยยังมีสั้นมียาวนะครับ บางทีทำส่งของลิงลมนี่ เอาของผมมาวัด แต่ว่าพอใส่ไปถูกอีกตัวหนึ่งก็อาจจะไม่ตรงก็มีนะครับ ใส่เอาไว้ใส่ทีหลังครับ <laughs> เอาไว้ใส่ทีหลังที่เหยียบ เดี๋ยวรอทำเบรกหลังค่อยใส่ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันตำแหน่งมันไม่ตรงกันแต่พันเดียวพี่คิดว่ายากไหม มันไม่ยากครับ มันง่าย แต่ว่ามันช้าเสร็จ ตากล้องสวัสดีครับ สวัสดีมามามาที่อูนี่ <laughs> อะไรนะ
ใจบ่
เออเออ ยางนอกเท่าไหร่นะครับยางหน้าใช่ไหมครับยางหน้ามือหนึ่งอยู่ประมาณเส้นละหมื่นกว่าบาทนะครับ <laughs> ใช่ไหมพ่อน้องจรวด มือสองอยู่ประมาณเส้นละพันพันห้าสองพันนะครับแต่ว่ามือหนึ่งนี่อย่าถามนะครับเส้นละหมื่นเลยนะ ยางบรรทุกนะครับเอามาใช้งานผิดประเภทนะครับ ลงไปไหนครับลงไปตัดไม้ครับผมลงเขาไปทำงานตัดไม้ ลงฟิวไปตัดไม้ลงโฟไปกรุงเทพนะครับ ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษครับไปทำอะไรอีกศรีสะเกษนี่ สวัสดีคนดูสามสิบสี่คนครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับก็เลยมาไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ เบกูออฮะสรุป
ฮะ
เบกูออฮะ
คำนี้กูคำนี้คำนี้ไอ้นั่นมาอีกบ่
อ๋อ
บาจียุงอันไหนอันนี้
อ๋อตัดซี
อันไหนไหลเลยเนี่ย
<laughs> นี่นะครับเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ
อยู่ปะนะ
เฮ้ยไม่อยู่ได้ยังไง นี่นะครับ
รอนั่นนะ
โอ้ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนนี้อีกคันหนึ่งนะ
งานนี้ไม่จะกัดแอนนี่เสียง
เจ้าของบอกว่าใส่ขาเหยียบให้ด้วยยังไม่ใส่ให้นะครับ <laughs> เอาไว้ใส่ตอนที่หลังดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องแก้รอบหลังนะครับ นี่เลยแต่ว่ารอบหลังในบางคนมาใส่ก็จะยากๆหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนกับใส่ไปตอนที่ยังไม่ปูพื้นนะครับ ดูอยู่หรือเปล่าเนาะเจ้าของคนนี้ ไม้หรือเหล็กครับของพ่อน้องจรวด เหล็กครับเหล็ก ทำเหล็กนะครับ ทำเหล็กนี่เปลี่ยนสีง่ายครับแต่ว่าการดูแลนี่มันสวยอยู่นะแต่ว่าการดูแลต้องเยอะกว่าไม้หน่อยนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะถลอกง่ายนะครับเหล็กนี่เหมือนกับรถกระบะนะ ถ้ารถกระบะไปมุดป่ามุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ โดนไม้มันก็จะ ขูดเป็นรอยได้นะครับก็เหมือนกันครับ ยังอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวเอาไปส่งให้ครับ <laughs> ไหนไม่รู้เราขอลากเขา เอ้ยไม่ใช่ขาเหยียบเขา
ដាក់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 កែនោះមក
ฮะ ขาเหยียบมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน
สุกยากมา
ฮะ
สุก
เหยียบสูบกระยานที่สูบลม อัพรอบพืชเอง
นะ
เห็นไหม
โอ้
มีงบเดียวใส่ปั๊มเบรกครับ มามามาหามาตรงรุ่นเด้อ <laughs> จุงกะบองจุงกะจำเรียบสรูล เดี๋ยวสวัสดีไปทางเขมรหน่อยแล้วกันนะครับ จุงกะจำเรียบสรูลมาเอาบองโอนครบเคลียบาท นมเมอบางแรมเลยเธอไอ้นี่กยนกี กะยนกะยน กะยนคือรถไถเดินตาม พี่เอ็มครับ ถ้าให้โหลดเทเลอร์จะประมาณกี่บาทครับ เดี๋ยวถามช่างให้ทักมาได้เพจไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวถามช่าง เสร็จเดี๋ยวจะ ทักกลับไปนะครับ โหลดเฉยๆใช่ไหมครับ แบบว่า ยังไงล่ะ กลับแหนบให้มัน เตี้ยลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ต้อง อยากได้สักคันมาเอาครับ <laughs> กันละสี่หมื่นห้าห้าหมื่นเองนะครับ แต่ถ้าหาของมาก็ เอาแต่ค่าแรงนะครับ ถ้าหาของมาได้ก็อยู่ที่คนหานะครับ บางคนก็ หาของมาทำเองเบ็ดเสร็จนี่แพงกว่าของช่างทำนะครับ บางคนก็ได้ถูกกว่านะครับ ก็อยู่ที่ตัวเราเองแล้วว่าเราสามารถหา อุปกรณ์อะไรได้ถูกกว่าทางช่างหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามีที่หาได้ถูกมันก็มันก็ถูกนะครับ แต่ถ้าเราหาได้แพงมันก็แพงนะครับ บางคันนี่ หมดไป ห้าหมื่นกว่าก็มีสี่หมื่นกว่าก็มีนะครับ แพงกว่าตัวที่ทำขายอีก แล้วงานออกมาก็ ยังไงล่ะ มันก็ยังว่านะครับ งานทำออกมาเนี่ยทำเป็นรถไถขนได้ทุกได้เหมือนกัน แต่ว่ารายละเอียดมันไม่เหมือนกันนะครับ มองไปมันก็เป็นสภาพคล้ายๆกัน แต่มาดูรายละเอียดการเก็บมุมการโค้งนะครับ ตั้งศูนย์อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะต่างกันนะครับ คนยิ่งทำหลายคันยิ่งยิ่งเยอะประสบการณ์มันก็ยิ่ง ยิ่งเนี้ยบนะครับ แต่ถ้าเราทำใหม่มันก็เหมือนกันนะครับทำใหม่ก็ทำได้นะครับ อยากให้ผมไปทำก็พอทำได้ แต่ว่าถ้าให้งานมัน ออกมาดีนะครับ ออกมาดีออกมาเนี้ยบมันก็คงจะสู้ ช่างไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ต้องก็ต้องยอมรับเอาเองนะครับสำหรับคนที่ ทำเองนะครับ แต่ถ้าทำได้ก็ดีครับทำได้ก็ดีทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีทุนมีคนมาตาม ผลงานนะครับ ให้ทำไปเรื่อยก็ดีเหมือนกันสวยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ยากนะครับ อยู่ที่เราเข้าใจเนาะ ใช่ครับทำให้เตี้ยลง วางบานพับยังไงครับ บานพับก็ อยู่ที่ เราวางนะครับมันยังไงล่ะมันไม่ตายตัวนะครับตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ไว้เลย บานพับใส่ไว้ไม่ตายตัวนะครับใส่ไว้ไม่เหมือนกันเท่าไหร่ บางคนออกเยอะออกน้อย นี่นะครับ ทำให้เตี้ยลงชักทักมาในเพจทำยังไงบ้างครับ ย้ายแหนบอย่างนี้เหรอใส่แหนบไว้บนเพลาใต้เพลาอย่างนี้เหรอครับหรือว่าเอาแหนบออกหรือยังไงเนาะ บางคันก็สเปคมาสูงแล้วต่อให้เราย้ายบางทีมันก็ไม่เตี้ยนะครับแบบตัวคานน่ะ ตัวคานตั้งไว้สูงนะครับเป็นตั้งไม้หน้าสามหน้าสี่แล้วตั้งไว้อีกมันก็สูงนะครับ แล้วจะมาทำให้เตี้ยนี้ บางทีก็จะแก้ มันแก้แค่อย่างเดียวมันก็ไม่ไม่มันไม่จบนะครับ แต่ถ้าคิดว่าแก้ตรงแหนบแล้วจะจบก็มาครับ อย่างตัวนี้นี่เตี้ยมากนะครับในบ่อเจ้าของเขา ตัวนี้แหนบโค้งนะครับแหนบโค้ง แหนบโค้งสูงมากนะครับแล้วก็ เราก็ทำเป็นใส่แหนบล่างนะครับก็เลยกลายเป็นเตี้ยนะครับ ถ้าเราไปใส่แหนบบนตามปกตินี่ตัวนี้จะเป็นรถ สูงมากนะครับโยงๆนะ แต่ตัวนี้ก็ใส่แหนบล่างนะครับก็จะดูเตี้ยเตี้ยกว่าเพื่อนเลยนะครับในบรรดาสามคันนี้นะครับคันนี้เตี้ยที่สุดทั้งทั้งที่แหนบสูงกว่าเพื่อนนะครับ ก็มันอยู่ที่การ ทำตั้งแต่แรกเนาะระวางแผนไว้ทำตั้งแต่แรกนะครับ พอน้องจรวดเตรียมยิงสีแล้วบ่ ยางนอกมีไหมครับ ยางนอกไม่มีครับผม มีแต่ของที่ไว้ใช้นะครับ ก็หาซื้อเอาเนาะถ้า ได้เดินทางบ่อยนะครับหาตามร้านปะยางแถวข้างทางนะครับหรือไม่เพื่อนนะครับ ที่อยู่ตามกรุงเทพนะครับจะหาง่ายกว่า ตามเพจก็มีนะครับถ้าเรามั่นใจนะครับแต่ว่าไม่ค่อยส่วนมากไม่ค่อยสั่งในเพจนะครับบางคนมัน มันไม่ตรงปกนะครับเวลาส่งก็เลยไม่ค่อยได้สั่ง พี่ซื้อดุมเบรกหลังมากี่บาทดุมเบรกหลังราคาจะไม่เหมือนกันเนาะบางคันก็ได้มา สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับ สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย นะครับแล้วแล้วแต่สภาพแล้วแต่ร้านนะครับ อยู่ประมาณนี้เนาะ ดุมเป็นดิส ดิสเบรกหน้าของรถกระบะนะครับที่เขาตัดออกนะครับก็จะได้มา มีดุมนะครับดุมแล้วก็ดิสเบรกมานะครับก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย สามพัน สองพัน สามพันห้าร้อย นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพ แต่แต่ร้านด้วยแหละนะครับ ผมมาสโรย อ๋อสูบลม
มันจะเป็นไหม
เฮ้ยพอดีนิ่มๆ รับซ่อมรถไถ แต่งซิ่งเครื่องรถไถเดินตามเขตปรางกูเดอร์ <laughs> ไปครับไปใครอยู่ใกล้ก็ไปครับผม ของพี่มีที่นั่งหรือเปล่ามีครับผม อ๋อตัวนู้นนะยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำทำไปมันก็ไม่เสร็จนะเพราะว่ารถมันยังไม่เสร็จ ต้องหาอะไรมาใส่นั่งไม้มาใส่นั่งก่อนนะครับถ้าทำไปแล้วมันไม่เสร็จถ้าว่าทำแล้วเสร็จเลยก็อย่างพ่อน้องจรวดนี่เขาจะเอาแค่นี้นะครับ เขาจะเอาแบบนี้นะครับพอทำรอบหลังเขาก็ไม่แก้ไขนะครับมันก็จะ มันก็จะง่ายนะครับไม่ต้องมาแก้ไม่ต้องมาตัดไม่ต้องมาเจียมันจะเสียนะครับ รถมันทำต้อง ยังไงถ้าว่าทำแบบนี้แล้วเสร็จเลยก็จะทำให้เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวนี้เชื่อมตายนะครับไม่ได้เปิดไม่ได้อะไรนะครับ กี่เมตรครับทั้งหมดไป หลังคนขับหลังคนขับไปข้างหลังนี่สามเมตรยี่นะครับ พยายาวหน่อยส่วนมาก ส่วนมากนะครับจะทำกันอยู่แค่สามเมตรนะครับ สามเมตรก็ยาวแล้วนะครับสเปคของร้านอยู่ที่สามเมตรนะครับแต่ว่าพอมันมีเกินมาเกินมาคนมาเห็นก็อยากได้เกินด้วยนะครับก็เลยต้อง สงสัยจะได้ขยับนะครับ นานาสรุป อยากเข้าไปชมแบบฝึกงานอย่างแบบงานก็คล้ายๆกันครับ คล้ายๆคล้ายๆกันนะครับ แต่แบบแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับการวาง อย่างซุ้มล้อนะครับอย่างไปทางเขตปรือใหญ่เขาก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะครับเป็นไม้ ยังไงล่ะมันจะไม่เป็นทรงนี้นะครับ หลายอย่างแล้วก็พวกเบาะพวกการวางบานพับอะไรก็เหมือนกันนะครับการวางโครงนะครับก็ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับมันยังไงล่ะพูดไปก็พูดไม่ถูกเนาะ บางโคลนออกบางโคลนตัวนี้ใช่ไหมครับก็เอาออกทุกคันนะครับ ปิดไว้แล้วเวลาใส่ไม้ใส่เหล็กไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมันก็จะ มันจะสวยกว่าที่เราตัดสั้นนะครับถ้าตัดสั้นตามข้างล่างเนี่ยหรือว่าไม่เอาออกเนี่ยมันก็ก็จะ ดูแบบยังไงล่ะเอาออกนิดนึงจะสวยนะครับ มันก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบออกเยอะออกน้อยนะครับ ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันว่าผมก็ออกเหมือนกันแต่ผมไม่ได้ออกเยอะนะครับตัวเก่าก็ออกนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะออกน้อยกว่าน้อยกว่าตัวเก่านะของพ่อน้องจรวดนี่ตัวก่อนน่าจะออกเยอะกว่านี้นะครับ เขาบอกว่าร้านตัดให้เขาผิดนะเขาจะเอาเม็ดห้าสิบไอ้ร้านก็ว่ายังไงนะพ่อน้องจรวด
ว่ามันเลยสองพันนะ
ร้านบอกว่าเลยสองพันนะครับ
สองพันกว่าแล้วก็ว่า ไปถึงพันแปดเองนะ
พอตัดเสร็จ ได้มาเม็ดเท่าไรเม็ดสี่สิบ
เม็ดสี่สิบคูณเม็ดสี่สิบ
โอ้เม็ดสี่สิบคูณเม็ดสี่สิบไปที่พันพันแปดนะครับพอน้องจรวดกะไว้ประมาณสองพันนะครับ สองพันประมาณ กี่กิโลนะเอ้ยเอ้ยร้อย กว้างร้อยห้าสิบนะครับกว้างร้อยห้าสิบคูณร้อยห้าสิบใช่ไหม นั่นแหละ แล้วร้านเขาบอก แค่นี้ก็เกินสองพันแล้วครับว่าสองพันกว่านะครับตัดไปพันแปดนะครับโอ้ยขาดไปไม่งั้นก็ได้มาอีกนะครับกะไว้พอดีนะครับจะได้ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ เอาข้างอีกข้างละห้าเซนอีก
เสียเลยนะ
เสียเลย อะไรสักสองพันสองพันสองนี่ก็มันก็ไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าทางร้านเขาบอกว่ามันเกินไปแล้วนะครับ เชื่อตามเขาเพราะตัดบ่อยเป็นยังไงล่ะพ่อน้องจรวด <laughs> กลายเป็นสั้นนะครับแล้วก็กลายรถรถมันใหญ่ด้วยแหละนะครับของพ่อน้องจรวดนี่ใหญ่จัดนะครับใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ เมตรสี่สิบห้า บังโคลนหน้าครับ กัน กันโคลนเอาออกไปไหนแล้วพ่อน้องจรวด
นี่ไง
ไหนแล้ว
ไว้ทำสีนะ
เอาไว้ทำสีเอาไว้ทำสี โอเคนะฝนฝนขาวฝนฝนตกอย่างนี้นี่ หน้าใสนะครับฝนตกอย่างนี้ มีแต่น้ำนะครับ อี
อย่างหน้ามันจะแบบนั้น
หมดที่ถ่ายแล้วนะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอทำงานก่อนแล้วกันนะครับผม